สวัสดีครับ วันนี้ FC ของพนา Channel นะครับ วันนี้พนาจะพามาท่องเที่ยว ป่าทุ่งดอกกระเจียว แล้วก็ป่าหินงามนะครับ ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิกันนะครับ นี่คือรถรางที่พาเที่ยวนะครับ ผม ก็แวะตรงจุดนั้นจุดนี้ลงเช็คอินนะครับ ภาพบรรยากาศ สวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ครับจุดชมวิวครับหน้าผาสุดแผ่นดิน ศูนย์รวมของ3ภาคนะครับ เหนือกลางอีสานนะครับ มาบรรจบที่นี่นะครับ มาเช็คอินผาสุดแผ่นดินตรงนี้นะครับผาสุดแผ่นดิน นี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลานหินงามนะครับ หินพีฟ้านะครับ หินพีฟ้าขับนะครับ นี่ก็หินลักษณะแปลกนะครับเนาะ หินหำตั้งนะครับครับ ตรงนี้นะครับ หินลักษณะแปลกๆแบบนี้นะครับ มาชมกันนะครับยาวๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพนาก็จะพามาดูนี่จะเป็นส่วนของดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์ นะครับ มาชมกันนะครับ มาชมกันวิวสวยๆตรงจุดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดของ นะครับครับ ได้เวลารถออกแล้วนะครับ ทุกคนพร้อมครับ วันนี้มีเพื่อนร่วมเดินทางนะครับ หลายท่านอยู่นะครับ หลังจากเรามานั่งรอรถตรงลานจอดรถ ตรง หน้าอุทยานนะครับ ที่นี่จะมีรถราง บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราไม่ต้องขับรถขึ้นไปนะครับ จะมีรถรางพานักท่องเที่ยวขึ้นไปแล้วครับก็นั่งก็เป็นหมู่คณะแบบนี้ก็สนุกสนานครับ จอดรถไว้ด้านล่างครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ เพราะด้านบนเขาท่านพื้นที่ก็ค่อนข้างจะแคบอยู่นะครับ นี่เราจอดรถไปที่นี่นะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางดีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ หลังจากรถผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็มุ่งสู่ ทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับ มุ่งสู่ทุ่งดอกกระเจียว แล้วก็ป่าหินงามครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และทุ่งกระเจียวที่อำเภอเทพสถิตนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็นั่งกันก็ กันเองครับทัวร์เดียวกันนะครับ มาหลายทิศหลายทางนะครับ วันนี้นะครับ เรามาเที่ยวตรง ทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับอันนี้มีรถรับส่งนะครับ ค่าผ่านประตูรวมค่านั่งรถแล้วนะครับท่านละ 40 บาทครับท่านละ 40 บาทก็ค่ารถก็อีก 40 บาทนะครับเนาะ ก็การเข้ามาเยี่ยมชมทุ่งดอกกระเจียว หรือว่าอุทยานป่าหินงามตรงนี้นะครับ ผม ก็ผ่านจุดต่างๆไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามพนามาครับตามพนามาครับ เดี๋ยวพนาจะพาขึ้นไปเยี่ยมชม ดอกกระเจียวสวยๆนะครับ ตามพนามาเลยครับ ผ่านจุดไฮไลท์สำคัญสำคัญอันนี้ก็เป็นลานน้ำแอ่งน้ำนะครับ ผ่านจุดน้ำตกเล็กๆ นี้ไปนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผม ทางก็ไม่สูงชันครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวที่หนึ่งนะครับของ อุทยานแห่งชาติ เทพสถิตนะครับ ตรงอำเภอเทพสถิตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับขออภัยนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของทุ่งดอก กระเจียวหรือทุ่งดอกบัวสวรรค์เองนะครับทุ่งที่หนึ่งครับเนาะ ตรงนี้นะครับแล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้เราก็เดินสามารถเดินเที่ยวได้ครับผม ก็ใกล้ๆลานจอดรถนะครับตรงจุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะเลยขึ้นไปด้านบนกันก่อนครับเลยไปด้านบนนะครับ ครับดูดอกกระเจียวนะครับตรงจุดนี้ยังไม่บานเต็มที่นะครับกำลังออก แต่ละที่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอยู่ด้านบนนั่นนะครับจะมีดอกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเห็นผมบอกว่าเจ้าที่ บอกว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยบานยังไม่ค่อยฟีดเต็มที่แต่ก็มีดอกให้เราได้ชื่นชม กันประปรายนะครับดอกกระเจียวสวยสดงดงามครับดอกสีชมพูครับผม นี่ก็ด้านหลังของป้ายอุทยานตรงทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ด้านหลังทางเดินนี่ครับ นี่ดอกกระเจียวดอกน้อยๆอย่างเงี้ยครับสวยสดงดงามครับ นี่คือดอกกระเจียวตรงป้ายนะครับเนาะตรงป้ายอุทยานตรงนี้นะครับ ด้านหลังป้ายอุทยานเลยครับตรงนี้นะครับผม มาชมกันต่อครับมาชมกันต่อหลังจากนั้นเราก็มาตรงที่ผาสุดแผ่นดินกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะพาไปดูดอกกระเจียวเนาะ เรามาดูที่จุดไฮไลท์ของตรงนี้กันนะครับผาสุดแผ่นดินนะครับ ซึ่งเป็นที่บรรจบของ3ภาคของประเทศไทยเรานะครับภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางครับ ภาคกลางนั้นเป็นของจังหวัดลพบุรีนะครับภาคเหนือก็จะเป็นส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาคอีสานก็ตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือเป็นจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับผมนี่ก็ดอกกระเจียวที่เขาปลูกประดับตรงนี้นะครับมี ตรงที่ทำการนะครับบ้านพักตากอากาศตรงนี้นะครับเนาะ ครับนี่คือความสวยงามของวิวบรรยากาศ หลักล้านนะครับ ท้องฟ้าก็มีเมฆหมอกนิดหน่อยครับเนาะ นิดหน่อยเพราะเรามาสายแล้วครับ สวยงามมากครับสวยงามวิวสวยงามมากๆครับวิวหลักล้านลมเย็นสบายครับตรงผาสุดแผ่นดินบรรจบสามภาค ตรงจุดนี้นะครับ นี่คือสวยสดงดงามจริงๆครับ ต้องลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับแนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝน จะมีเจอดอกกระเจียวนะครับเนาะดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์นะครับเนาะถ้าเรามาฤดูอื่นนะครับก็มาดูผาสุดแผ่นดิน มาดูป่าหินงามลานหินต่างๆแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเรามาช่วงเดือน มิถุนากรกฎาสิงหานี่ ดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์เขาจะเบ่งบานให้เราได้ชื่นชมกันนะครับตรงนี้จะมีดอกไม้ชนิดนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับคือดอกกระเจียวนั่นเองครับทุ่งกระเจียวที่อำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ในส่วนของผาสุดแผ่นดินตรงนี้นะครับวิวมาชมวิวกันตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้สวยสดงดงามครับมีลานให้เรา ลงไปถ่ายรูปเป็น นะครับ ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้น นะครับสวยสดงดงามเดี๋ยวพนาก็จะลงไปถ่ายรูปนะครับ จะตั้งกล้อง ถ่ายรูปไว้นะครับ เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยมานะครับเนาะนะครับ ตั้งกล้อง นะครับ ไปดูนะครับ จุดชมวิวตรงจุดนี้ครับผาสุดแผ่นดินนั่นเองครับ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ จะมีสกายวอล์กนะครับเนาะสกายวอล์กนะครับตรงจุดชมวิวยื่นเข้าไปหน้าฝาตรงนั้นนะครับ ให้เราได้เข้าไปชื่นชมวิวทางด้านในนั้นนะครับเนาะ สวยงามมากๆครับตรงนี้ครับ บรรยากาศดีลมเย็นสบายเลยครับ ตรงนี้ลมเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ในส่วนของผาสุดแผ่นดินนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่พนาเดินไปเนี่ยคือ จุดชมวิวนะครับ จุดเช็คอินนะครับ ดินแดงบรรจบกัน3ภาคนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ มาบรรจบกัน3ภาคอยู่ตรงจุด ผาสุดแผ่นดินแห่งนี้นะครับผาสุดแผ่นดินแห่งนี้นะครับ บรรยากาศลมเย็นสบายชิลๆมากๆเลยครับ วันนี้นะครับ อากาศไม่ร้อนมากครับ ไม่ร้อนมากพนาก็มาถึงที่นี่ก็ตอนเช้าครับเนาะ ยังไม่สายเกินไปนะครับ อากาศก็เย็นสบายครับลมพัด ครับผมให้ดีถ้ามีฝนตกสักหน่อยก็จะดีนะครับนำมาเที่ยวแบบนี้นะครับ อากาศค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ยิ่งมาช่วงฤดูหนาว น่าจะสวยงามมากครับ ถ้ามาช่วงฤดูหนาว แต่เราก็จะไม่ได้ดูไม่ชม ดอกกระเจียวนั่นเองนะครับ ถ้ามาฤดูฝน ดอกกระเจียวเขาจะเบ่งบานนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ในส่วนของอำเภอ เทพสถิตนะครับเนาะเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับ มาชมวิวปุ๊บเราก็มานั่งเล่นชิงช้ากันชิวๆกันได้ครับ มาเป็นหมู่คณะก็มานั่งโยกชิงช้ากันเล่น นะครับ <laughs> ลองโยกดูนิดหน่อย นะครับผมก็มาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ มากางแข้งกางขาออกกำลังกายกันหน่อยนะครับไหนๆก็มาแล้วครับ ครับเป็นยังไงครับ บรรยากาศตรงนี้สุดจะบรรยายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงจุด ต่อไปนะครับ ต่อไปเลยนะครับผมหลังจากเรามาเยี่ยมชมผาสุดแผ่นดินแห่งนี้นะครับ เราก็มาเดินลัดเลาะไปนะครับลัดเลาะไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็สวยสดงดงามอยู่นะครับ จุดนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ มองอีกมุมหนึ่งพนา จับกล้องมาถ่ายทำให้ดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ที่ลงไปถ่ายตั้งกล้องถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับ ผม จุดนี้ก็จุดเดิมเมื่อกี้นะครับ จุดเดิมเมื่อกี้คือความสวยสดงดงามนะครับ สวยสดงดงาม อันนี้นายแบบมาถือกล้องซะละครับ ตรงนี้นะครับ ผม มาชมกันต่อครับ มาชมกันต่อ ผาสุดแผ่นดินนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ความงดงามของผาสุดแผ่นดินกันก็ยาวกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ต้นหญ้าร่มไม้ให้เราได้เข้าไปเช็คอินนะครับ จุดนี้ก็น่าถ่ายรูปมากๆครับ เป็นต้นไม้แล้วก็มี หินผาชะง่อนผายื่นออกไปอย่างนี้ครับ บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้ครับ โอ้โหหน้าห้อยโหนนะครับถ้าเป็นเด็กๆนะเนาะแต่หน้าผาตรงนี้ก็สูงชันอยู่นะครับด้านล่างนู้นนะครับแล้วก็ยืนอยู่แถวๆนี้แหละครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ นี่คือผาสุดแผ่นดิน นั่นเองนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ส่วนสะง่อนผาสุดแผ่นดินนะก็อยู่ด้านล่างนิดหน่อยนะครับ นี่พนาเลยมาทางหน้าผาสะง่อนผาตรงนั้นแล้วนะครับ อันนี้เป็น จุดนั่งพักผ่อนสบายๆรับลมนะครับ จุดนี้ลมแรง ลมเย็นสบายเลยครับ ตรงนี้น่าเอาเสื่อมาปูหลับ <laughs> นอนสักงีบนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศเย็นมากครับ แต่ด้วยเวลา เดี๋ยวพนาก็ต้องไปถ่ายทำในจุดอื่นกันต่อนะครับ อันนี้คือในส่วนของผาสุดแผ่นดินนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงครับ มาเยี่ยมชม กับพนาชาแนลเป็นไงครับ สวยสดงดงามไหมครับ นี่ในส่วนของผาสุดแผ่นดินจุดชมวิวตรงนี้นะครับ หน้าผาแต่ละที่ก็มีชื่อของเขาอยู่นะครับ ที่นี่ก็จะมีผาบอกรักนะครับ ผาอะไรนะ ครับผาบอกรัก เราผาอะไรอีกหลายผาหน้าหลายหน้าผาครับตรงนี้ครับ ที่พนาจะพาไปชื่นชมอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมตรงผาสุดแผ่นดินตรงนี้นะครับ ดูความงดงามของบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่นายแบบก็ไปกลางปีกกลางหาง แอคชั่นภาพมาให้ FC ได้ชมกันนะครับ ว่าครั้งหนึ่ง เคยมาที่ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ตรงส่วนของหน้าผาสุดแผ่นดินตรงนี้นะครับผม ครับผมนี่คือตั้งกล้องไว้นะครับเนาะไม่มีช่างกล้องประจำตัวก็ตั้งกล้องไว้นะครับ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ ออกไปเก็บภาพบรรยากาศมาทำเป็นคลิป กันแบบนี้กันเลยนะครับ ผมสดๆกันเลยนะครับ ผม ก็มาเยี่ยมชมกันต่อนะครับ มาเยี่ยมชมกันต่อนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ เยี่ยมชม ภูผาทะเลหมอกสวยๆนะครับ ตรงผาสุดแผ่นดินตรงนี้นะครับ ผม ตามพนามาครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ จุดอื่นกันต่อ ครับ นี่คือ วิวพนาจะ ซูมให้ดูนะครับ จุดใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่ก็คือผาสุดแผ่นดินนี่พนานะครับ ตรงนี้เขาก็มี การยิงหนังสติ๊กนะครับ ใครอยากจะประลองฝีมือหนังสติ๊กยักษ์นะครับ จะเป็นหนังสติ๊กปลูกป่านะครับเนาะมีเมล็ดพืช ให้เราได้ยิงนะครับ เราได้ยิงปลูกป่ากันนะครับ นี่คือการยิงหนังสติ๊กปลูกป่านะครับเนาะ ใครไม่อยากยิงก็เซิร์ฟเล่นๆก็ได้นะครับเนาะนี่อย่างหนังสติ๊กปลูกป่ากันนะครับ ผม นั่นคือกิจกรรมหนึ่งนะครับ กิจกรรมหนึ่งนะใครมาตรงนี้ก็จะมายิงหนังสติ๊กกันตรงนี้นะครับเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากๆครับ ตรงนี้ครับผา หน้าผาตรงนี้นะครับหน้าผาตรงนี้ผาสุดแผ่นดินนะครับ ในด้านของการยิงหนังสติ๊กปลูกป่า กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ใครมาเที่ยวนี่ก็ต้อง มายิงหนังสติ๊กปลูกป่ากันตรงนี้นะครับผม ครับก้าวเลยตรงจุดนั้นมาแล้วนะครับก็วันนี้เพื่อนร่วมทาง ร่วมทัวร์ก็ สวกันนะครับเนาะก็เดินตามมาทันกันมาแล้วครับ พนาก็เดินล่วงหน้ามาหน่อยนะครับ เดินล่วงหน้าเพื่อเก็บภาพเก็บคลิปนะครับเนาะ เก็บภาพเก็บคลิปเพื่อมาฝาก FC นะครับหลังจากนั้นเราก็ก้าวมาสู่ ด้านล่างนะครับด้านล่างเดินมาเลาะมาด้านล่างก็มาเจอทุ่งดอกกระเจียวหรือทุ่งบัวสวรรค์ที่สวยสดงดงามมากๆนะครับ ในอุทยานป่าหินงามหรือ ทุ่งดอกกระเจียวที่อำเภอเทพสถิต ตรงนี้นะครับนี่คือดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์เองครับ ดอกสีชมพูอ่อนๆแล้วก็เข้มนะครับมีหลากหลายครับมีหลากหลาย ครับจะมองสุดลูกหูลูกตากันเลยนะครับสำหรับทุ่งดอกกระเจียวตรงนี้นะครับ ดอก ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับถ้าปีไหนฝนตกชุกชุมหน่อยก็เขาจะดอกเยอะครับ ส่วนปีนี้ฝนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ดอกก็ขึ้นมา ให้ชื่นชมได้อยู่ระดับหนึ่งครับแต่ก็สวยสดงดงามอยู่นะครับมองไปด้านไหนก็สวยสดงดงามครับสุดลูกหูลูกตาทางด้านโน้นนะครับ ในส่วนของดอกกระเจียวนี่ครับดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์นะครับเนาะบางท่านก็เรียกว่าดอกปทุมมานะครับเนาะในส่วนของ ดอกไม้ชนิดนี้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งดอกกระเจียว นะครับทุ่งป่าหินงามนะครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับช่วงนี้ยังทันนะครับใครยังไม่ได้ไปท่องเที่ยวก็ยังทันไปชื่นชมดอกกระเจียวกันอยู่นะครับ ดอกนี้ก็จะบานอยู่ประมาณปลายปลายมิถุนาถึงต้นต้นเดือนสิงหานะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับเนาะถ้าใครไปช่วงนี้ก็ดอกก็ยังพอมีให้ชื่นชมนะครับก็จะอยู่ในช่วงที่ว่า ดอกจะ ขาลงนะครับขาลงที่พนาไปนี่ดอกกำลังเบ่งบานตุมๆนะครับขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นนะครับตรงนี้ก็ดอกก็จะฟีดเต็มที่เราจะอยู่ช่วงร่วงโรยครับเนาะถ้าเราไปก่อนหน่อยก็จะช่วงดอกกำลังตุมๆก็จะสวยสดงดงามนะครับเนาะ แต่ถ้าเราไปช่วงท้ายๆหน่อย ดอกก็จะร่วงเลยเหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลาของดอกไม้เขานะครับเนาะ ก็แนะนำให้มา ช่วงเดือนกรกฎานะครับเดือนกรกฎานี่ดอกเขาจะฟีดเต็มที่นะครับเนาะฟีดเต็มที่ปีนี้งานเขาจัดวันที่1กรกฎานะครับจัดงานเปิดงานทุ่งดอกกระเจียวนะครับเนาะแต่พนาไปก่อน 2-3 วันนะครับไปก่อน 2-3 วันก็ยังไม่เจอบรรยากาศการจัดงานแต่ก็ได้ เห็นดอกกระเจียวเบ่งบานให้ ได้ชื่นชมกันแบบสุดลูกหูลูกตากันแบบนี้แหละครับนะ ครับนี่คือทุ่งดอกกระเจียวนะครับจะมีทางลัดเลาะไปชมจุดต่างๆครับของดอกกระเจียวที่เบ่งบานณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามตรงนี้นะครับอันนี้คือทุ่งดอกกระเจียวนะครับตรงจุดนี้นะครับ ครับ การมาชมทุ่งดอกกระเจียวที่ชัยภูมินี่ก็อยู่มี2อำเภอนะครับที่ดอกกระเจียวมีค่อนข้างจะเยอะครับเนาะ ที่จุดนี้ก็อยู่อำเภอเทพสถิตนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็อยู่ที่อำเภอ หนองบัวระเวนะครับ ในส่วนของอุทยานไทรทองนะครับเนาะ ที่พนาถ่ายทำไปบ้างแล้วนะครับเนาะ ในส่วนของอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่มีให้ชื่นชมกันสองที่นะครับ อันนี้อุทยานป่าหินงามนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวเทพสถิตนะครับเนาะ แต่ทางโน้นก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวอุทยานไทรทองทางด้านโน้นนะครับเนาะ ถึงจะมีให้ชื่นชมสองอำเภอนะครับ แต่ระยะทางก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของดอกกระเจียวของแต่ละที่ตรงในส่วนของจังหวัดชัยภูมิตรงนี้นะครับ นี่คือดอกที่สวยสดงดงามนะครับ มองลูกสุดหูลูกตานะครับ เอามาก่อนนะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็แต่ก็คนก็เข้าออกกันอยู่เรื่อยนะครับ ตรงนี้มาชื่นชมดอกไม้ชนิดนี้กันนะครับ ปีหนึ่งเขาจะดอกอยู่ครั้งเดียวนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้นะครับ สุดท้ายนี้พนาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผลงานของหนุ่มพนาชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พนาชาแนลได้สรรสร้างงานในต่อไปนะครับ